สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Campus Variety นะคะ การซื้อรถหรูนะคะ BMW นะคะ ราคาประมาณ 7 ล้านบาทนะคะ ให้กับพระรูปหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นประเด็น Talk of the Town เลยนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราจะนำเสนอเรื่องนี้กันรวมถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจ แล้วก็ข้อคิดดีๆทางธรรมะด้วยกันค่ะ
ส่วนมากพวกที่ บอกอย่างนั้นอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ได้ออกตังค์ซื้อรถด้วยนะ <laughs> จริงๆนะ <laughs> ไม่ว่ากันไม่ว่ากันสนุกดีเนาะสนุกดีสนุกดีนะหลวงตาว่านะเรื่องนี้สนุกดีมากเลยว่า มันจะได้ ให้เขาแสดงความเห็นเต็มที่
ส่วนทางด้านพระอาจารย์สินทรัพย์เนี่ยนะคะท่านก็ได้ให้ข้อมูลว่าท่านก็ไม่ทราบมาก่อนเหมือนกันนะคะว่าเหล่าบรรดาลูกศิษย์เนี่ยนะคะจะมีการลงขันระดมเงินนะคะซื้อ Luxury Car ให้กับท่านนะคะถ้าซื้อมาให้แล้วท่านก็ต้องรับมันจะเป็นการที่ทำให้เกิดบุญกับผู้ที่ให้ส่วนผู้รับเนี่ยนะคะจะนำรถคันนี้เนี่ยไปถวายต่อให้กับองค์กรใดให้เกิดสาธารณกุศลเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของผู้รับค่ะ
ก็ใช้ ให้เขา พอเขามีปิติยินดี ถ้าเราไม่ใช้เลยเนี่ยไม่ได้ พวกเราอย่าไปคิดว่าความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม นะ สำหรับบางคนน่ะ เขา ไม่ได้มองอย่างนั้นหรอก นะแต่คนอื่นจะมองก็ได้มันเป็นเรื่องหลากหลายของความคิด
ซึ่งก็เลยเป็นประเด็นถกเถียงค่ะจะทำให้เกิดกิเลสมากขึ้นหรือว่าความต้องการมากขึ้นหรือเปล่าคำว่ากิเลสในภาษาอังกฤษไม่ได้มีความหมายตรงๆเพราะว่ากิเลสเนี่ยเป็นศัพท์ทางพุทธศาสนานะคะแต่ถ้าจะมาแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะเราสามารถใช้คำว่า passion เพราะ passion เนี่ยนะเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถที่จะหักห้ามตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นการรักโลภโกรธหลง
หลวงตาบริจาครถไป ไม่ต่ำกว่า85คันแล้ววะ3 ปีมาเนี่ยเราใช้แป๊บเดียวสักปีหนึ่งหรือครึ่งปีเราก็เอาไปถวายไปให้หน่วยงานต่างๆที่เขาต้องการใช้ นะทั่วไปทั้งโรงพยาบาลทั้ง อบต.โรงเรียนธุรกันดารกาชาดทุกองค์กร
ท่านจะสอนให้คิดอย่างมีเหตุมีผลสอนธรรมะด้วยจิตใจที่เบิกบานนะคะเบิกบานเนี่ยนะคะก็สามารถใช้คำศัพท์ง่ายๆก็คือคำว่า happy นะคะ teach Dhamma from the happy mind นะคะก็คือสอนธรรมะด้วยจิตใจที่เบิกบาน
แต่ว่าคันนี้นะ กูชอบกูเริ่มรักมันแล้ว <laughs> มันทำให้กูดังมากเลยเนี่ย <laughs> จริงไหม นะกูกลับเริ่มรักรถคันนี้แล้วนะ กูคงใช้นานอยู่2 ปีอยู่กูว่าปกติกูใช้ไม่ครบนะ
ฉายาหลวงพ่อสิ้นคิดไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษคำว่า thoughtless monk ที่แปลว่าคิดไม่ได้คิดไม่ออกไม่ใช่อันนั้นนะคะแต่หลวงพ่อสิ้นคิดอันนี้เนี่ยนะคะเป็นสมญานามที่ได้มาจากการที่ท่านเนี่ยอยากจะปล่อยวางในความคิดต่างๆที่ทำให้ไม่เข้าถึงธรรมะก็เลยทำให้ท่านมีสมญานามว่าหลวงพ่อสิ้นคิด Stop thinking evils
พ้นฟ้ามาไกล ทางไกลนับร้อยนับพัน
มีพระพุทธเจ้าเนี่ยฝึกให้หยุดคิดพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยค่อยรู้ว่าความสงบนี่แหละคือธรรมความสงบจากความคิดปรุงแต่งเนี่ยหรือเรียกว่าอสังขตะหรือเรียกว่านิพพาน
เสาะหาหากันสุดแรง แห้งแล้งทุกแห่งหน
จะว่าไปแล้วนะคะเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นที่เป็นกระแสถกเถียงกันนะคะก็สร้างข้อดีขึ้นมาไม่น้อยเลยนะคะอย่างน้อยค่ะก็ทำให้เราได้รู้จักหลวงตานะคะที่น่าเลื่อมใสเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรูปค่ะหากต้องการที่จะได้ของขลังเวทมนต์คาถาท่านไม่มีให้นะคะเวทมนต์คาถาภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า mysticism แต่ท่านเนี่ยนะคะมีแนวความคิดที่เป็นเหตุผลทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุมีผลนี่คือสิ่งที่ท่านเนี่ยเน้นแล้วก็สอนชาวบ้านอยู่เสมอค่ะ
เขาจะหาบทองคำมาให้ ข้างละ30 กิโลเนี่ย ก็ไม่ได้เกี่ยวกับกูเลยกูก็ต้องรับ แต่กูจะเอาทองคำไปทำอะไรมันเป็นเรื่องของกูเราจะไปทำประโยชน์อะไรหรือจะไปทำอะไรกูเป็นพระที่ไม่มีประโยชน์ กูก็ต้องเอาไปแจกไปจ่ายนะเอาไปช่วยเหลือคนยากคนจนจริงไหม
แน่นอนนะคะสังคมคนหมู่มากนะคะก็จะมีเรื่องที่เป็นประเด็นถกเถียงกันเสมอนะคะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะประเด็นถกเถียงภาษาอังกฤษเราเรียกคำว่า controversial issue กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะการปฏิบัติดีเนี่ยนะคะจะทำให้คนที่ปฏิบัติเนี่ยนะคะเกิดความสุขใจเกิดความเบิกบานปิติยินดี
อันไหนเป็นประโยชน์ต่อคนได้เป็นประโยชน์ต่อศาสนาเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินนั่นแหละเป็นสิ่งที่หลวงตาจะทำและหลวงตาจะทำแบบนี้จนลมหายใจสุดท้าย ล้มเมื่อไหร่ค่อยพักผ่อน
คืนวันวกวน ไม่มีต้นไม้สักต้น ไม่พบแม้ตะไคร่น้ำ
สำหรับวันนี้เราก็จากกันไปก่อนหากชอบเทปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฟ้ากว้างใหญ่ถึงไหน ทิ้งไว้อย่างนี้ต่อไป ไม่เหลือแม้ชีวิตหนึ่ง